พี่ศรี
ผมอยู่ตรงนี้เหมือนเดินฝ่าฝนนะมันก็ต้องเปียกเหมือนธรรมดายิ่งการยื่นตรวจสอบนักการเมือง
อืม ครับ
ข้าราชการระดับสูงพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมทำมาโดยอย่างเข้มข้น
ครับ อ่า
นะครับดังนั้นแน่นอนนำกับเหยียบตาปลาของผู้มีอำนาจผมเนี่ยมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นตัวเด่นที่สุดนะ
อืม
ดังนั้นการที่จะล้มศรีสุวรรณลงไปได้ทำลายชื่อเสียงศรีสุวรรณลงไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ย happy สบายใจ
พี่ศรีได้ประกันตัวรู้สึกไงบ้างพี่
มีกำลังใจเยอะครับพี่
ก็ ปกติธรรมดาไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไร
อ่า ครับพี่
ถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อืม พี่ศรี
ผมอยู่ตรงนี้เหมือนเดินฝ่า ฝนนะมันก็ต้องเปียกเหมือนธรรมดายิ่งการยื่นตรวจสอบนักการเมือง
อืม ครับ
ข้าราชการระดับสูงพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมทำมาโดยอย่างเข้มข้น
ครับ อ่า
นะครับดังนั้นแน่นอนนำกับเหยียบตาปลาของผู้มีอำนาจ
ฮะ
การเตะศรีสุวรรณให้ล้มลงได้มันก็ทำให้คนเหล่านี้ สยองขึ้นมาได้งั้นเรื่องนี้ผมทำใจได้มาโดยตลอดแล้วก็เชื่อมั่นว่า
อืม ครับพี่ศรีนิดเดียวพี่เอาแบบสัมภาษณ์
กระบวนการยุติธรรม ผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการได้อย่าง ชัดเจนเพราะเราเชื่อมั่นนะครับ
พี่ศรียังทำหน้าที่เรื่องของการร้องเรียนต่อไปไหมครับ
แน่นอนนะผมต้องทำหน้าที่ของผมไปเพราะว่ายังมีคนที่ต้องการให้ศรีสุวรรณทำหน้าที่นี้ต่อไปนะทั้งการฟ้องร้องคดีความให้กับชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรมรวมทั้งการจับผิดนักการเมืองข้าราชการนะครับที่อาจจะเข้าข่ายการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งก็มีเยอะแยะเราเองเป็นผู้สื่อข่าวก็น่าจะรู้อยู่ว่าพวกนี้เนี่ยใช้อำนาจรัฐในการดำเนินการต่างๆนะงั้นผมเนี่ยมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นตัวเด่นที่สุดนะ
อืม
งั้นการที่จะล้มศรีสุวรรณลงไปได้ทำลายชื่อเสียงศรีสุวรรณลงไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ย
อืม
happy สบายใจ
มีการเรียกรับเงินจริงไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ศรีโยนเงินทิ้งข้างบ้านทำไมครับ
คืออย่างนี้ฮะ เขาเนี่ยอยู่ๆก็เอาเงินไปแขวนไว้
อืม
แฟนผมก็ไม่รู้ก็เอามาให้ผมดูผมว่าเฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลยแหละผมก็ต้องเอาไป
อืม
ปัดออกไปก่อนก็เท่านั้นเองนะครับ
อืม
เสียขวัญและกำลังใจไหมครับ
มาก็ตกใจฮะแต่ไม่เสียขวัญ ยังมีกำลังใจ ผมเชื่อมั่นว่า FC ผมทั่วประเทศก็ยังคงให้ความเชื่อมั่นผม แล้วก็พร้อมจะเดินเคียงคู่ไปกับผมในการทำงานในการที่จะส่งข้อมูล ในเรื่องของการตรวจสอบนะฮะข้าราชการนักการเมืองที่อาจจะประพฤติมิชอบนะครับ ซึ่งก็เป็น field ที่ผมต้องทำอยู่แล้ว
พี่ศรีกำลังมองว่าตนเองกำลังถูกกลั่นแกล้งเหรอคะ
แน่นอนฮะ
จากใครคะ
ก็ผู้ที่สูญเสียอำนาจผู้ที่ถูกผมตรวจสอบมาโดยตลอดนะฮะตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมสามารถล้มใครไปได้เยอะแยะมากมายท้งพรรคการเมืองทั้งนักการเมือง
หมายัถึงผู้เสียหายในคดีนี้ไหมคะ
ผู้เสียหายในคดีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมก็ส่งข่าวให้กับผู้สื่อข่าวว่าผมจะตรวจสอบเขาอย่างเข้มข้นนะฮะเขาเองก็ต้องปริวิตกแล้วก็พยายามหาหนทางในการที่จะล้มผมให้ได้หาเหตุนะฮะ